สวัสดีครับพบกันนะครับกับช่องโชคดีมีช่าง Channel นะครับหลังจากที่คลิปยาวๆหายกันไปนานนะครับตัวนี้เป็น เอ็น บี ศูนย์ สี่ หรือ เอ็น บี สี่สิบ นะครับลูกค้าเขาส่งมาซ่อมนะครับอาการก็คือร้อนดับนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวเราจะล้างทำความสะอาดพวกเสื้อสูบ ล้างทำความสะอาดก่อนนะครับตัวนี้ตรงเสื้อสูบตรงพอร์ตไอเสียจะมีจุดนิดๆนะครับ แล้วหลังจากนั้นเราก็จะมาทำการขัดร่องแหวนนะครับเพราะว่ามันจะมีคราบเขม่า อยู่นะครับพอเราขัดเนี่ยครับพอเราขัดเสร็จก็มันก็จะสะอาดประมาณนี้นะครับมันก็จะไม่มีพวก คราบไอ้น้ำมันอะไรเงี้ยนะครับหลังจากนั้นเราก็จะเอามาประกอบนะครับตัวนี้การประกอบการใส่แหวนก็ตามรูปตามคลิปวิดีโอเลยนะครับก็อย่าลืมใส่น้ำมันหล่อลื่นกันเข้าไปก่อนนะครับเนี่ยครับแหวนใส่ไม่ยากครับใส่ง่ายๆครับเนี่ยหันปากแหวนให้ตรงกับหมุด หมุดตรงลูกลูกสูบอะครับแล้วก็กดลงไปเนี่ยครับเสร็จเรียบร้อยแล้ว ตัวนี้ผมเช็คให้แล้วนะครับลูกแหวนแหวนนะครับไม่มีปัญหานะครับ แหวนยังแน่นอยู่นะครับตรงนี้เราก็จัดเรียงปากแหวนให้ให้ตรงกันนะครับหลังจากนั้นก็เอาเสื้อสูบใส่นะครับซึ่งการ ไอผ่าเครื่องใส่เสื้อสูบผมก็ได้ทำไว้หลายคลิปวิดีโอแล้วนะครับ ตัวนี้เราก็จะทำให้ดูนะครับเนี่ยใส่เข้าไปเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ตัวนี้มันจะเป็นน็อตยึดนะครับเป็นน็อตเบอร์สิบยึดนะครับมันจะไม่ได้เป็นไอหกหกเหลี่ยมเหมือนพวกสี่หนึ่งหนึ่งนะครับตัวนี้แล้วก็เป็นน็อตเบอร์สิบแล้วก็ไขให้แน่นนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ มาถึงจุดนี้นะครับซีลตัวเดิมนะครับมันแข็งนะครับผมจะทำการเปลี่ยนนะครับ ซีลฝั่งจานไฟจะเป็นเบอร์สิบสอง ยี่สิบสอง เจ็ดนะครับแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นฝั่งชามคาร์ดก็จะเป็นสิบห้า ยี่สิบห้า เจ็ดนะครับตัวนี้เราก็ใส่เข้าไปนะครับ เพราะว่าถ้าอาการคือถ้าซีลในเวลาที่มันใช้ไปนานๆนะครับอาจจะแข็งนะครับแข็งหรือว่ามันก็จะหมุนตามนะครับอาการก็คือจะ ร้อนดับได้เหมือนกันนะครับตัวนี้ผมก็ทำการเปลี่ยนไปแล้วครับหลังจากที่เราเช็คซีลเรียบร้อยตัวนี้เป็นชุดทองขาวนะครับตัวเดิมเป็นชุดทองขาวตรงนี้ผมทำการขัดเรียบร้อยแล้วนะครับขัดชุดทองขาวนะครับ ขัด เรียบร้อยแล้วก็เช็คล้างให้เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ก็คือในส่วนของขั้นตอนการประกอบแบบละเอียดอะผมได้มีคลิปวิดีโอแล้วเดี๋ยวผมลงไว้ให้ในคอมเมนต์ก็แล้วกันเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวมันลงซ้ำๆแล้วมันก็จะน่าเบื่อนะครับแต่ว่าผมจะให้ดูเนี่ยที่ผมทำเป็นคลิปวิดีโอให้ดูเนี่ยเพราะว่าผมจะให้ดูให้ ลูกค้าเขาดูนะครับที่ส่งมาซ่อมว่าผมทำอะไรกับเครื่องเขาไปบ้างนะครับตัวนี้การตั้งไฟนะครับแต่เราก็จะตั้งให้ที่จุด F นะครับเพื่อให้ทองขาวเปิดตรงที่จุด F นะครับ นี่ครับก็เดี๋ยวถ้าอยากรู้รายละเอียดเดี๋ยวผมจะไอปักหมุดคลิป ที่ผมทำการตั้งหน้าทองขาวไว้ให้ในในในคอมเมนต์นะครับตัวนี้ก็เราจะไปกันแบบรวดเร็วนะครับตรงนี้ เนี่ยครับก็หมุนเข้าไปนะครับแล้วก็ถอดออกมาเพื่อที่จะตั้งหน้าทองขาวนะครับให้เปิดในเนี่ยครับ ใน Mark F เนี่ยครับเนี่ยถอดออกมาแล้วก็ตั้งนะครับเราอาจจะให้ มีความหนาประมาณหนึ่งใบเลื่อยครับ เนี่ยครับ ตั้งไว้นะครับ ก็ไขเข้าไปนะครับ ตัวนี้ หลังจากนั้นเดี๋ยวเราก็จะครอบจานไฟเข้าไปนะครับ นี่เห็นไหมตรงนี้ตรง เนี่ยครับ ก็จะเปิดนะครับ ในในจุดนี้นะครับ ก็ครอบเข้าไปนะครับ นี่ครับทำการครอบแล้วก็ปิดจานไฟไปให้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปลองไฟกันนะครับ ตรงนี้มันจะมีน็อตมีที่ครอบยึดอยู่นะครับ สองตัวโอเคครับ ใส่จานไฟครับก็ในส่วนของจานไฟนะครับ การหมุนนะครับ เกลียวจะสลับกันนะครับ เวลาไขออกควรระวังนะครับ ตัวนี้ถ้าไขไขออกเหมือนปกติจานอัดทำความเสียหายกับจานไฟนะครับ อาจแตกเสียหายได้นะครับ ตัวนี้ ก็มาถึงจุดนี้ผมก็ทำการประกอบลานไปด้วยนะครับ เพราะว่าเราล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยแล้วเช็คพวกสปริงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ล้างทำความสะอาดว่าเป็นสนิมไหมยังใช้ได้อยู่ไหมครับ ตัวนี้ก็คือทุกอย่างยังใช้ได้นะครับ เราก็ถอดออกมาล้างทำความสะอาด ทาจระบีชโลมน้ำมันนะครับ เข้าไปใหม่นะครับ เพื่อให้การใช้งานได้คล่องขึ้นนะครับ ไม่ฝืดหรือว่านานๆไปอาจจะเป็นสนิม แต่ว่าตัวนี้คือเราฉีดพวกโซเนกแล้วก็ใส่น้ำมันใส่จระบีให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ในส่วนของขั้นตอนการประกอบ ก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะครับ เนี่ยตามคลิปวิดีโอเลยครับ ก็ได้ทำลงไว้หลายคลิปเหมือนกันนะครับ ในส่วนของการใส่ลานของไอโรบิน เอ็น บี สี่ศูนย์ศูนย์สี่ศูนย์สาม นะครับ ก็มีหลายคลิปนะครับ ก็ลูกค้าสนใจก็ ทำตามก็ลองสอบถามกันได้นะครับ ตัวนี้ก็จะไม่ได้อธิบายอะไรมากมายนะครับ เพราะว่ามันจะเป็นการซ้ำเกินไปนะครับ แต่ว่าที่ลงไว้ก็อย่างที่บอกครับ เพื่อให้ลูกค้าที่เขาส่งมาซ่อมกับเรารู้ว่าเครื่องเขาอะเราทำอะไรให้เขาไปบ้างนะครับ ตัวนี้ก็ส่วนใหญ่ก็เป็นพวกจระบีสารหล่อลื่นอะไรเงี้ยครับ ใส่เข้าไปครับ มันจะช่วยในการป้องกันสนิมแล้วก็ฝืด อะไรอย่างเงี้ยครับ มันจะช่วยได้เยอะนะครับ พวกน้ำมันหล่อลื่นหรือว่าจระบีนะครับ นี่ครับในกรใส่ก็เกิดว่าอะไรพวก ไอ้มูเล่จานไฟพวกสปริงพวก เขี้ยวสตาร์ทอะไรพวกนี้นะครับ ที่ร้านเรามีขายนะครับศูนย์จะเป็นศูนย์สี่สี่ศูนย์หรือว่าศูนย์สามสามศูนย์นะครับ ก็มีขายนะครับ ยังไงถ้าเกิดสงสัยตรงไหนหรือว่า เอ๊ะมันจะตรงรุ่นหรือเปล่านะครับ ก็ลองแชทมาถามกันได้นะครับ ทางไลน์หรือว่า โทรมาก็ได้นะครับ เบอร์ที่ผมให้ไว้ตรงโลโก้นี่แหละครับ ลูกค้าสามารถสอบถามได้นะครับ ก็บางทีก็อาจจะตอบช้าหน่อย เพราะว่างานค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะพยายามมาไล่ตอบช่วงเย็นๆให้นะครับ ตัวนี้ก็อะไหล่นะครับ เรามีขายนะครับ แต่ว่าเรายังไม่ค่อยได้ลงครับ เพราะว่า มันยังไม่ค่อยมีเวลาลงให้ดูครับ ถ้าลูกค้าสนใจอะไรตัวไหนก็ลองทักมาถามเราได้นะครับ ตัวนี้โอเคเสร็จแล้วนะครับ ในส่วนของลานดึงง่ายนะครับ นี่ครับเดี๋ยวเราก็จะไปประกอบกับไอตัวเครื่องให้มันเรียบร้อยนะครับเพื่อที่เราจะได้ดึงนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะประกอบส่วนอื่นเพื่อที่จะได้ทดลองให้ลูกค้าเขาดูนะครับว่าเครื่องเขาติดหรือว่ามีปัญหาตรงไหนบ้างนะครับ ตัวนี้ไขเข้าไปครับมีน็อตยึดสามตัวนะครับ ข้างล่างสองแล้วก็ข้างบนหนึ่งตัวนะครับ ตัวนี้ โอเคครับผมเสร็จเรียบร้อยเนี่ยครับมาลองไฟกันนะครับตัวนี้เป็นชุดทองขาวเดิมนะครับ ดึงดูนะครับไม่มีไฟมาเลยนะครับน่ากลัวว่าไอ้ชุดตัวชุดทองขาวเนี่ยจะเสียนะครับลูกค้า เนี่ยครับดึงดูจับดูไม่มีไฟเลยนะครับเดี๋ยวผมจะทำการถอดแล้วก็เปลี่ยนนะครับ ตัวเนี้ย ผมทำการถอดออกมานะครับไอ้ชุดทองขาว นี่ครับถอดออกมานะครับ ถอดเลยนะครับแล้วก็เราทำการตัดตรงนี้เลยนะครับตัดสายที่ ที่มาเข้าทองขาวตัวนี้ครับเส้นเนี้ยเนี่ยตัดเลยนะครับ เพื่อที่เราจะเอาไปต่อกับเม็ด ซี ดี ไอ นะครับตัวนี้ชุดทองขาวตัวนี้คือไม่ได้ใช้แล้วครับตัดทิ้งเลยนะครับ เนี่ยครับ ตัดเรียบร้อยนะครับ แล้วเราก็จะทำการครอบไว้เหมือนเดิมนะครับแล้วก็ใส่จานไฟในส่วนของสายไฟตัวเนี้ยเดี๋ยวเราจะเอาไปต่อกับไอตัวเม็ด ซี ดี ไอ ของเรานะครับ โอเคครับเนี่ยครับในส่วนของการขั้นตอนการต่อนะครับมันก็จะมีอยู่นะครับในเม็ด ซี ดี ไอ ที่ผมจำหน่ายอยู่ครับเนี่ยการต่อก็ไม่ได้ยุ่งยากครับมานี่ครับเห็นไหมสายจากเม็ด ซี ดี ไอ เราก็ต่อจากสายที่เราตัดจากเมื่อกี้นะครับเนี่ยแล้วก็ไอตัวสวมก็คือสวิตช์ดับนะครับ นี่ก็จะประมาณนี้นะครับในส่วนของขั้นตอนการต่อนะครับไม่ได้ยุ่งยากครับ ก็จะมีแปลนให้ทำอยู่นะครับก็จะมีแบบนะครับเดี๋ยวมาลองไปนะครับ ลองดึงดูนะครับตัวนี้ นี่ครับเห็นไหมไฟมาแล้วนะครับเนี่ย เห็นไหมไฟนะครับเนี่ยเห็นประกายไฟตรงปลายหัวเทียนนะครับ มาแล้วนะครับ นี่ ก็คือตัวเนี้ยปัญหาอยู่ที่ ตัว ทองขาวนะครับเนี่ยผมใส่เม็ด ซี ดี ไอ เข้าไป โอเคนะพอใส่เม็ด ซี ดี ไอ ก็ไฟก็มาเลยเห็นไหมครับ ตัวนี้ บางทีถ้าเป็นทองขาวอ่ะปัญหาคือเวลามันเปียกหรือว่ามัน มันชื้นนิดหน่อยมันก็มีปัญหาได้นะครับหรือว่าหน้าไม่เสมอสัมผัสไม่ได้อะไรเงี้ยครับมันก็จะยุ่งยากหน่อยนะครับในส่วนของการตั้งเดี๋ยวผมจะทำการประกอบเครื่อง แล้วก็ล้างคาบูตัวนี้ให้เสร็จเรียบร้อยนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาลองเครื่องกันครับ ในส่วนของคาบูตัวนี้ลูกค้าเขาไม่ได้ให้ลูกเร่งผมมานะครับนี่ครับมาในลักษณะนี้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะลองเอาลูกเร่งของพวกสี่หนึ่งหนึ่งอะไรเงี้ยครับใส่เข้าไปแล้วก็ทดลองเครื่องให้เขาดูนะครับว่าเครื่องเขาติด ใช้ได้หรือเปล่านะครับนี่เราทำการล้างคาบูให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ล้างให้พอสะอาดเลยนะครับ ก็คือล้างให้สะอาดที่สุดนะครับ ก็ได้ประมาณนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวประกอบคาบู ตัวนี้ก็จะลองเครื่องเลยนะครับ ตัวนี้เป็นน้ำมันที่เราลองอยู่นะครับ ที่ร้านจะทำการผสมหนึ่งต่อยี่สิบนะครับ อัตราส่วนหนึ่งต่อยี่สิบนะครับ ในการใช้ทดลองหรือว่าใช้ กับเครื่องที่ลูกค้าเอามาซ่อมนะครับ ตัวนี้ปิดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปลองสตาร์ทดูกันนะครับ ว่าเครื่องจะเป็นยังไงบ้างนะครับ โอเคครับมาฟังเสียงกันดูครับ ก็ถือว่าเครื่องติดง่ายนะครับ ติดง่ายมากนะครับ แล้วก็เร่งก็พอได้นะครับ แต่พอเร่งในรอบสูงๆแล้วนะครับ เหมือนเครื่องจะมีปัญหานิดหน่อย ผมต้องลองไล่จูนคาบูอะไรให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ในก่อนที่จะส่งให้ลูกค้านะครับ ในส่วนของตัวนี้ก็คงปัญหาของเราก็คือที่ไฟไม่มานะครับ เราแก้ไปแล้วนะครับ แต่ว่า อีกปัญหาหนึ่งก็คือตอนนี้เราต้องจูนคาบูใหม่นะครับ เพราะว่าในรอบสูงแล้วเหมือนจะมีปัญหานะครับ ก็เดี๋ยวติดตามกันคลิปต่อไปนะครับ ในส่วนของคลิปวิดีโอวันนี้ก็คงต้องลาไปเท่านี้แหละครับ แต่ว่าก่อนไปก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องของเรากันด้วยนะครับ โชคดีมีช่าง Channel แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับผม